โอเค แล้วก็ทีนี้เราก็เข้ามาเปิดแอปในธนาคารของเรานะคะ แล้วที่เราเลือกเอาไว้ว่าเมื่อกี้เราจะจ่ายกับธนาคารอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกตรงสแกนได้เลยค่ะ ก็ตรงนี้เขาจะเป็นกดแบบรูปภาพอยู่นะคะ เราก็แตะไปที่รูปภาพเมื่อกี้ไง ที่เราแคปเอาไว้อะชึบ ใช่ไหม นี่ แล้วก็ <laughs> ได้เท่าไหร่นี่ แล้วก็เราไม่ต้องแตะที่ยอดเงินแล้วนะคะ เขาก็จะมียอดเงินมาให้เราเสร็จสรรพแล้วว่า 1,890 บาท มันเป็น QR code เป็นเลขที่คำสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นจำนวนเงิน แล้วก็ถัดไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยืนยัน เราเท่ากับว่าเราสั่งซื้อกับบริษัทโดยตรง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตึงตึงเงินออกได้แล้วค่ะ เราก็ไม่ได้ผ่านตัวแทน เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองค่ะ สมมุติว่าเราทำงานเสริมตรงนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ มันเป็นงานที่ทำไม่ยากเลยค่ะ ลูกค้าลูกสมาชิกของเราที่เขาสมัครต่อจากเราอ่ะ เขาเวลาเขาซื้อกินซื้อใช้แล้วเขาถูกใจใช่ไหม เขากินหมดแล้วเขาก็สั่งซื้อ เขาสามารถสั่งเองได้เลยแบบนี้โดยที่ว่าเราอะ คนที่แนะนำอะพูดง่ายๆคือเราใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรเลย คนที่แนะนำเราเขาก็ไม่ต้องทำอะไร พอเราซื้อของเขาก็ได้เงินค่ากำไรของเขาอะมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่ว่าคุณไม่ทำงานคุณก็ได้เงิน แต่อันนี้ถ้าเหมือนกับการขายของมากกว่า ใครกินใครใช้ก็ได้เงินกำไรไปส่วนต่าง แต่ว่าเราไม่ต้องทำงานตลอดเวลา ไม่ต้องสั่งของให้ ไม่ต้องสต็อกให้ ลูกค้าสามารถสั่งเองได้ เลือกเองได้ ไม่เข้าใจผลิตภัณฑ์ก็ถามเราได้ แต่ว่าเหมือนลูกค้าเขาซื้อนานๆน่ะ เขาซื้อเก่งแล้วอะ ของหมดเขาก็ไม่ต้องแบบ เราก็จะได้ดูแลคนใหม่ๆไปเรื่อยๆ พอคนใหม่ๆเขาใช้เป็น เขาก็ใช้ เสร็จทีนี้เราก็ขายดอกโดนไป เราก็ทำงานของเราไปใช่ไหม ผลิตภัณฑ์เข้ามาแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เขาก็ส่งข้อความมาให้ เราก็ทำงานส่ง ถึงเวลายอดเงินเขาก็จัดตัดบิลมาให้ว่าเราอะขายได้เท่านี้นะ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเราสั่งอะไรไปบ้าง แต่ว่าบริษัทเขาก็จะเก็บเงินไว้ให้เราอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครทำไม่เป็นก็ไม่ยาก มันเป็นรายได้เสริมที่เราไม่ต้องมานั่งหยิบ มานั่งยก คือถ้าเรา มันคล้ายๆตู้หยอดเหรียญนะเราชอบมันลงทุนทีเดียว แล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการซักผ้าเองหยอดเหรียญเอง ถึงเวลาเราก็ไปเก็บเงิน มันเหมือนกับ เป็นหลักการอย่างเงี้ย คือมันมี เราอะ มันยุ่งไง ตลอดเวลา นี่ตอนนี้ก็กำลังผัดไส้ขนมอยู่ เราก็ขายของอีกไหนอีก งานเสริมอะไรอะจะนอนก็ไม่มีเวลา เราก็เลยพอแบบเห็นแผนการแผนงานของ Amway ใช่ไหม เขาอธิบายเราว่ามารายได้มายังไงยังไง แล้วพอเราเข้าใจแล้วอ๋อน่าจะทำได้งั้นเราก็เลยทำ ข้อดีของการทำ Amway ก็คือ เราก็ได้กินของที่มีคุณภาพ และเราก็ชัวร์ว่าของเขาคุณภาพจริงๆ เพราะอย่างที่บอกหลายๆครั้งเพราะว่า Amway เขาไม่ได้เพิ่งเปิดบริษัทมา1ปี2ปี แต่เขาเปิดมา หลายสิบปีแล้ว 65 ปีได้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มันก็เกิน ชีวิตคนหนึ่งช่วงหนึ่งได้แล้วแหละ แล้วก็ ตลอดเวลาเขาก็ไม่เคยหยุดที่จะวิจัยผลิตภัณฑ์ของเขา สินค้าที่กินเราก็มั่นใจว่าโอเคที่เราเงินที่เราเสียไปอ่ะ มันคุ้มค่ากับ การที่เราได้กินอ่ะ เราพอเราทำ Amway แล้วก็ เราก็ต้องไปดูนะ Amway เขาผลิตยังไง พอเรารู้ข้อมูล ได้อยู่ กับการที่ว่าสมมุติว่า บางที เรากินอาหารการกินของเราอะเราต้องใส่ใจกับมันมากๆ แล้ว การ พูดตรงๆก็คือผักในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในตลาดมันก็ไม่ได้แบบ ปลอดภัยไร้สารเคมีขนาดนั้น แต่ว่าฟาร์มของนิวทริไลท์อ่ะเขาเป็นออร์แกนิก เขาปลูกเอง หรือ สิ่งที่เขาปลูกเขาก็วิจัยเราก็สามารถเข้าไปชมได้ แล้วก็มีคนเข้าไปชมทุกๆปี ถึงเราไม่ได้ไปถึงที่แต่ก็มีสามารถ search หาได้ ที่มาที่ไปเชื่อถือได้ โอเค แค่นั้นแหละ อ่ะ อันนี้ก็สั่งเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ก็รอรับสินค้าได้เลย พรุ่งนี้นะคะ โอเค เสร็จสิ้น จบปิ้ง